เรากำลังจะไปตึกนี้กันนะคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณแม่โอ้
สกาย
ค่ะ ค่ะ นิ่งอยู่
เดี๋ยวเรามาดูกัน ทุกคนเรากำลังจะขึ้นไปที่ rooftop ของ Shibuya Sky
สวยไหมคะ
นี่บนสุดของ Shibuya Sky นะคะทุกคน บน Shibuya Sky นะคะทุกคน สูงมากเลยนะคะ เห็น วิว โตเกียว ด้านโน้นมีฟูจิด้วยนะ เห็นไหมเห็นไหม นี่เลยฟูจิ คนก็เยอะหนึ่ง มุมมหาชนนะคะ คนรอถ่ายรูปเพียบเลย แล้วก็มีมุมนี้ด้วย เปิดเปิดเปิดหน่อยเร็ว แทงตรงนี้เลยนะ นี่เลย นี่นี่นี่โอเค อ่ะดูตัวจริงของคนในรูปหน่อยแล้วเอ้ย เอาด้วย เย้ที่ระลึกจาก Shibuya Sky เย้